และผู้หญิงของมันฉันจะแย่งมาให้หมด ส่วนแก ถ้ายอมรับใช้ฉัน ฉันอาจจะเมตตาเหลือกระดูกให้แทะก็ได้
อะไรนะ คุณ คุณจะไปทำงานกับคุณเลิกฤทธิ์เหรอ
อืม
คุณคิดอะไรอยู่เนี่ย อย่าบอกนะ ว่าคุณจะทิ้งกันกลางคันแบบเนี้ย
เอาเอาเอานี่ จะบ้าเหรอลูกปัดถ้าฉันทิ้งเธอฉันจะบอกไหมฮะ ทางเดียวที่เราจะช่วยคินแล้วก็ฉีกหน้ากากให้เลิกฤทธิ์ได้เนี่ยคือเราต้องอยู่ใกล้มันให้มากที่สุด
เฮ้ย ถูกของคุณ
อืม
นี่คุณ แต่ถ้าคุณทำงานกับเลิกฤทธิ์อ่ะ
อืม
คุณต้องทำเหมือนว่าคุณไม่เต็มใจนะ เหมือนไม่อยากทำงานอะไรแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
หืม เรื่องแค่นี้ต้องให้สอนด้วย
อืม
คุณลองคิดดูนะ
อืม
ถ้าคุณเต็มใจทำงานนะ คุณเลิกฤทธิ์เนี่ยจะต้องระแวงแน่ เผลอๆอ่ะจะกันคุณออกไปเลย คุณก็จะเสียโอกาสช่วยคุณคินไง แต่ถ้าคุณทำเหมือนแบบไม่เต็มใจไม่อยากทำงานอะไรแบบเนี้ย คุณเลิกฤทธิ์อ่ะเขาก็จะอยากเอาชนะคุณ อยากจะแกล้งคุณ โดยการเอางานใหญ่ๆ งานสำคัญสำคัญให้คุณ เพราะว่าเขาอ่ะอยากจะเหนือคุณอยู่แล้ว
โอ้โห สุดยอด สมแล้วก็เป็นสิบแปดมงกุฎ
เฮ้ย
ล้อเล่นคิดดังไปหน่อย
ไม่เป็นไร แต่ก็ดีแล้ว การที่คุณอยู่ใกล้ตัวเลิกฤทธิ์อ่ะ มันน่าจะหาหลักฐานอะไรได้บ้าง
อืมนี่ ดูเธอจริงจังเลยนะ
ก็ต้องจริงจังสิ ฉันเป็นคนทำให้เพื่อนหน้าผีดิบของคุณอ่ะ หลุดจากตำแหน่ง ซี อี โอ นะ ฉันต้องรับผิดชอบ
เออแล้วนี่ไอ้หน้าผีดิบเนี่ยเป็นไงบ้าง
โอ้ย อย่าให้พูดเลย เหวี่ยงเช้าเหวี่ยงเย็นเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง เหมือนคนเป็นวัยทองอ่ะคุณ โห วันๆนะ เอาแต่อยู่หน้าจอคอม หรือไม่ก็โทรหาคนนั้นคนนี้ ขนาดคุณนครที่สนิทเนี่ยนะ ยังพูดแค่ไม่กี่คำ พูดแค่ที่เท่าจำเป็นเท่านั้นเองอ่ะ คุณ คุณว่าเพื่อนคุณอ่ะ จะเสียศูนย์มากไหมอ่ะ
นี่คือจริงๆอ่ะฉันก็ไม่อยากคิดแบบนั้นนะแต่ไอ้คินอ่ะมันไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่ก็ไม่เห็นมันทำอะไรสักทีอ่ะฉันคิดว่ามันอาจจะยอมแพ้แล้วก็ได้นะ
ท้อได้ไงอ่ะ โดนแค่นิดแค่หน่อยแค่เนี้ย ท้อแล้วเหรอ ทำตัวเป็นคุณหนูคุณหนูไปได้หืมอย่าเจอนะ จะตบให้คว่ำเลย อุ้ย ขอโทษ อินไปหน่อยอ่ะ อุ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย ฉันต้องกลับก่อนนะ ออกมานานแล้วอ่ะ เดี๋ยวโดนด่าอีก
อืม
ไปนะคุณ
เจอกัน
ก็ดันไปรักคุณคุณแล้วโทษทีครับไม่ตั้งใจ ก็ดูสิครับลงอีกแล้ว